ผักกาดป่า ขึ้นงามเลยขึ้นไวอยู่แล้วเนาะ ไปลวกไปนึ่งพี่น้องขายคัก กำลังพอดีเลย โอ้ยคั้นส้มแซ่บคักเด้อพี่น้องผักกาดอันนี้นะ คั้นส้ม แซ่บคัก เหียบงามเก็บไปคั้นส้ม นี่ตัวอย่างงามๆมันอ่อนเลย เด้อพี่น้องเก็บผักกาดนำกันอีก นี่นะ เขียวจวนหวนอยู่ เขียวจวนหวนมีแต่ผักกาดป่าคันเอิ้นกวางตุ้งป่าแล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะพี่น้อง นี่ผักตัวนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องนี่แห้งแซ่บนี่ไปคั้นส้มนี่ กินได้จ้ะ ไปคั้นส้มเด้อพี่น้องแซ่บคักนี่ ไปคั้นส้มแซ่บ นี่ นี่ ไปคั้นส้มนี่อุ้ยสุดยอดเลยนี่ นี่ ใหญ่แล้วนี่ ยังก็คะ กะลิกกะลิกนี่เราก็ลืมชื่อเพิ่นพี่น้องนี่นะภาษาเยอรมันนี่ นี่ เก็บไปคั้นส้มพี่น้อง หลายคัก สวยงามตามท้องเรื่อง ธรรมชาติสร้างมา งามคักงามเลยพี่น้องแก โอ้ยเหี่ยมือเบิดแล้ว เด้อพี่น้องมาเก็บผักข้างทางนำยายแม่ มาหาเก็บผักข้างทางไปคั้นส้ม โอ้ย มันจะแข็งๆ จะกระเด้ง งามๆ นี่ เพิ่นยังบ่ขึ้นสูงนี่ ยังเป็นกอยังอ่อนอยู่นี่ กอใหญ่เพิ่น หักโปะเลยนี่ มันกอนี่พี่น้อง ถอนได้บ่นี่ เดี๋ยวเอาเนาะ มันจะได้โป่ง มันน่าจะได้มาเก็บอีกพี่น้อง พู้นน่ะ ยอดงามคัก เก็บอย่างเดียว ยายเม พู้นน่ะ งามเนาะพี่น้องจ๋า คั้นส้มแซ่บคักนี่ กอนี้แฮงงามคักนี่ ได้เต็มถุงแล้ว หลายโพด ผักตั่งโอ๋ ผักกินแซ่บเด้พี่น้อง ผักตั่งโอ๋นี่กรอบหวานพี่น้องจ๋านี่ กรอบหวาน กรอบหวานนี่ ผักตั่งโอ๋นี่พี่น้องจ๋านี่ นี่คือผักตั่งโอ๋ฝรั่ง ตั่งโอ๋ฝรั่ง เก็บหลายๆ พ้ออยู่ไสเก็บเอาเลย ผักแซ่บพี่น้องจ๋า นี่คือผักตั่งโอ๋ อันนี้มันผักอันนั้นเด้อพี่น้องนี่ นี่เป็นผักลิ้นปี่ นี่ นี่ ตัวนี้คือผักลิ้นปี่ จะออกรสชาติขมๆ นี่ นี่พี่น้อง รสชาติมันจะออกขมๆ จ้ะ ผักลิ้นปี่ อันนี้คือผักตั่งโอ๋ฝรั่ง กรอบหวานกินแซ่บ ตัวนี้พี่น้องนี่ กินสด เฮ็ดสลัดกิน ตั่งโอ๋ฝรั่ง อันนี้มันผักอันนั้น นี่แม่นผักอันลิ้นปี่ นี่ นี่ แซ่บพี่น้องนี่ ตั่งโอ๋ ถ้าข้อยมาป่านี่ มีแต่ผักตั่งโอ๋ป่านี่ โอ้ ทางรถไฟทางนี่ กินแซ่บพี่น้อง ทำสลัดกิน อันนี้คือคาดามิน นี่ผักลิ้นปี่ ไปแกงไปอ่อม นี่สุผักแล้วพี่น้องทางนี่ แกงไปอ่อมแซ่บ ผักลิ้นปี่ ผักตั่งโอ๋ ผักลิ้นปี่ ลิ้นปี่ ถุงมือขาดอีกแล้ว ผักตั่งโอ๋กอนี่ไงพี่น้อง ถอนขึ้นให้เบิ่ง รถแล่นปืดไปปืดมา แต่ผักตั่งโอ๋พี่น้อง นี่มันผักลิ้นปี่พี่น้องจ้านี่ ไปลวกกินนึ่งกินเด้อพี่น้องแซ่บ นี่ ไปลวกกินนึ่งกิน ย่างสุบงพี่น้อง หลายโพดนี่ งามงามพี่น้อง จะไปคั้นส้ม นี่ สวยงาม นี่ เบิ่งผักเสี้ยนพี่น้องจ้ะ หลายคักหลายเนี่ย นี่ นี่ พี่น้องเบิ่งผักเสี้ยนพุ้นนะ อยู่ข้างทางรถไฟพี่น้องเก็บโลดเนาะ รถไฟมาอีกแล้วพี่น้อง ลาวเลยเนาะ งามโพดงามโพเว้ย เก็บจั่งซี้แหละ แล้วก็ไปอันนี้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ งามคักงามแน่พี่น้อง นี่ละกำลังพอดี หลายโพดหลายโพด เป็นลำ กำลังเริ่มเป็นลำแล้วนี่ สิแข็งแล้วนี่ พู้นนะ อยู่ข้างหนทาง ดึงเอาเลย ยายเมย์ตายบัดนี้แล้วมาพ้อป่าผักเสี้ยน พู้น หลายคัก เป็นลำแล้วเด้อพี่น้อง พู้น อึดบ่อยาก ตอนนี้พี่น้อง ตอนนี้งามคักเนาะ ดึงเอาเลยเนาะ <laughs> นั่น พุ้น สวย มื้อนี้ก็สิเฮ็ดใส่ผัวอีกแล้วเด้อมื้อนี้ เพราะว่ามาส่งเฮาก็มีแต่เว้าใส่เฮาแหม บ่เต็มถุงบ่ต้องโทรเด้อ เพิ่นว่าบ่เต็มถุงปุ๋ยว่าซั่น มื้อยามใดก็ยามนั้น ไม่เป็นไรเห็นดอก <laughs> หลายคักพุ้นพี่น้อง มื้อนี้เก็บซุแนวผักพี่น้องจ้า โอ้ย งามคักพุ้น เก็บซุกแนวผัก ก็สิเต็มถุงแล้ว งามของเราพี่น้อง มันตอนนี้งามงาม มันอยู่ทางรถไฟมันน่ะงามพี่น้อง รถก็แล่นตืดไปตืดมาเด้อพี่น้อง ผักก็งามงามพุ่น มันมีหนามหมุนขึ้นไปเทิง ผมหมุนขึ้นไปบ่ได้พี่น้องจ้า เขาเก็บอยู่ลุ่มๆ นี่ ตามกระเยิ่มไล่เม งามคักงามแน่ ดึงเอาล่าเอาล่าเอาเลยดิพี่น้อง <laughs> อันนี้มันผักคารามินนะพี่น้องนี่ แต่เขาเจ้าเอิ้นชื่อเพิ่นนั่นบ่คือกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าเป็นดอกแล้วคันอย่าสุกินหลายเด้อพี่น้อง ในตำราเพิ่นบอกนั่นนี่ บ่ให้กินหลายนี่ เห็นเป็นดอกนี่ ให้กินพอประมาณนี่ ดอกเพิ่นนะ นี่ กินพอประมาณ บางคนเพิ่นแพ้ดอกที่เขาจะ ในตำราเพิ่นบอกเนาะพี่น้อง พุ้นนะ นี่มีแต่อันผักเสี้ยนฝรั่งแม่นเบิดพี่น้องพุ้น พอแล้วล่ะ ได้หลายละ นี่ ดอกมันสิเป็นสีคารามิน ดอกขาวๆ แต่เอิ้นชื่อบ่คือกัน เอามาอีกแล้วรถไฟ ตืด ตืด มาอีกแล้ว คารามินมันเป็นดอกละ กินได้อยู่พี่น้อง แต่เฮาบ่กิน อย่าไปกินหลาย กินพอประมาณ มันเป็นดอกแล้วนะ ต้องฟ้าว ฟ้าวก็ฟ้าวเก็บ ฟ้าวแล้วนะ มานั่งตัดเอาจั่งซี้แหละพี่น้องนี่ เก็บสุผักมื้อนี้ จักผักหยังต่อผักหยังแน่บุ ก็จะไปคั้นส้มพี่น้อง มันบ่ทันได้แก่ดอก ส่ำนี้ล่ะมันจั่งบ่เหนียว ผักส้มผักเสี้ยน คั้นแซ่บเด้พี่น้องจ๋า ผักอันนี้กับผักอันที่ข้อยเก็บน่ะ ผักเขาเจ้าเอิ้นผักสนิมก็เอิ้นเนาะ แล้วแต่ผู้สิเอิ้นพี่น้องนี่ โอ้ย มีแต่เหอะ ล่าว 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 จักหยังเป็นอีหยัง ไปคั้นส้มก็แซ่บพี่น้อง ไปแกงก็แซ่บ คั้นส้มกินบ่เหนียวพี่น้อง คั้นถิ่มจักน้ำหนึ่งซะก่อน แล้วก็คั้นจักน้ำสองน้ำหมดแล้วว่าน้ำหนึ่ง คั้นล้างล้างล้างดีๆ คั้นส้ม ก็เคยเว้านะพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวนึ่ง บ่มีข้าวนึ่งก็ใส่ข้าวเจ้าเนาะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง Melly Happy พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจ กินสดนี่ ผักตั่งโอ๋ฝรั่งนี่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง นะพี่น้องได้หลายเติบนะ ลีออกเบิดละ ได้ส่ำนั่นละพี่น้องจ้า นี่ ลีออกแล้วได้ส่ำนั่นละจ้ะ นี่ก็เป็นผักอันนั่นแหละ ตั้งออกตั่งโอ๋เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า ได้หลายเติบพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า